เวียสวัสดีครับ เป็นการ เป็นการแต่ครั้งที่สามของเราเพราะว่าครั้งแรกไฟเสียครั้งที่สอง
ครั้งสองเพื่อนปิดครับทำให้ไฟหาย
ใช่เพื่อนปิด ใช่ครับ
แล้วนี่ masterlevi จากช่อง masterlevi นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อเลวี
โอเค เพื่อนโนวัน
ส่วนผมเฟิ่น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับหรือ
โนวัน
ติดตามผมได้ที่วินส้นตีนครับ
นะครับครับวินสันติน และนั่นก็คือกำแพงที่พังนะครับ
เจอสาวอย่างนั้นนะถ้ามึงเจอสาวอย่างนั้นวิธีง่ายๆนะครับดูคนเล่นพี่เลนอย่างผม
ใจเย็นนะมึงอะ ไปครับ
ถ้าเราไปทางนี้ถ้าเราไปทางนี้เราจะได้ไปเล่นสะพานตรงนู้น
ไปครับไป เดี๋ยวอย่างตึง
ไอ้ฟันไอ้ฟัน
คุย
เรียบร้อยครับ จะต้องมีโดดได้เลยบอกเลยว่าเสียวเฟี้ยว
ทำไมไอ้เหี้ยเลยมึงตายกูไม่รับผิดชอบคลิปเซนเซอร์เลวีตายที่นี่
บอกเลยว่ามันต้องหวั่นมันต้องเคี้ยวไปเรื่อยเฟี้ยวเพราะถึงเราจะหวั่นเฟี้ยวแต่แต่สุดท้ายเธอก็ไม่รักมึงอยู่ดีเลยทำไมนะพวกคนดู
ไอพีเลวี โอ้ยัดเค จะทำตัวเรือนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมก็จากไปแล้วสองคน
ใหญ่แล้วเล็กเข้าไปได้
ซึ่งวันนี้เราจะเข้าทางนี้กันนะครับซึ่งทางนี้เป็นทางที่อันตรายมากแล้วมึงซูมไข่กูทำไมครับ
มาครับ <laughs> ไม่ไม่ต้องลากขึ้นไง
อ๋อ
แล้วมึงอย่าพูดอย่างนั้นสิ
พี่เลมพี่เฟิร์นมันต้องซูมไกลๆไว้ ไปกัน
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังคำพวกมันนะครับเดี๋ยวเราจะเดินข้างๆไป
ทำไมอ่ะ โอเค บอกให้เราก่อนอ่ะนั่ง
นั่งรอนั่งรอนั่งรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา stop คลิปไปตรงนี้ก่อนนะครับผมก็ถ่ายใหม่
เอาฝากเลยสิ
ไม่เดี๋ยวผมโฆษณานะครับ
ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวนี้วินจะพาเดินทัวร์ก่อนครับ ก่อนที่จะมีคนอื่นมาค่ะ
เฮ้ยไปด้วยไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยไปด้วยดิ
เรากระเป๋าเรากระเป๋าเว้ย
เออผมไปด้วยครับผมไปด้วยโว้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 
ตอนนี้ masterlevi เขาไปเล่นพี่เลนตรงนั้นครับ ไหวไหมครับไหวไหมครับ
ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บครับผมไม่เจ็บ
ไม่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 รอรอรอ
กระเป๋ากูหายครับกระเป๋ากูโดนขโมยครับ
ทำไม
เอาเอามาครับ
คุณรู้ได้ไงว่าเราจะไปต่อได้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไปต่อไม่ได้ก็ก็มีคนออกมาหลายคนครับ
เดี๋ยวครับ ทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แต่คนที่เป็นทุกคน
ผมรู้สึกเขาวิ่งกระเจิงออกมา
จับวันนั้นนอน
เออ เออมันก็วิ่งหนีออกมา
จับวันนั้นนอน
อ่า ก็กระเป๋าคุณครับคุณเล
อะไรอ่ะ
อ๋อ
ใครคุณประหยัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียงพึ่งอ่ะ
นั่นไงครับ
ไหนครับพึ่งอ่ะ
นั่น
เออผมเจองูผมเจองู
ไหน
นะครับงู
ไม่ต้องมาหลอกผมเลยครับ
นี่
สัตว์งูเขียวชมิน
เราจะไปเดินเราจะเดินไปต่อครับผม
รอแบบเอ้ยรอคนก่อนครับ แล้วเราโดนตืบเอาไม่รู้ตัวนะครับ
เราให้ศึกส่ง
วัน
ควันหายควายหัน
วันหาย นี่ตลกเนาะอีปัญญาอ่อน
ทุกคนดูผมเอาไว้นะครับทุกคนครับ
อะไรครับอะไรครับ
ดูพี่เอาไว้นะครับ
ไอ้ตาย
เดินลงมา
ติดเหลืองอย่าซนอย่าซน
ติดเหลือง
ติดเหลืองนะครับติดเหลืองนะ
ไอเล่เดี๋ยวตาย
ติดเหลือง
โชว์โชว์สเต็ปนิดเดียว คนดูเขา คนดูรอดูเยอะ
ก็กูเหนื่อยแล้วเดินกลับมาทำเพื่อ
เอ้ยเอ้ยใจเย็น
ไอ้เหี้ยอ้วน
เดี๋ยว
วินครับ วินครับ
รู้สึกได้เอ่อได้กลิ่นอะไรบางอย่างได้กลิ่นพลังอะไรบางอย่าง
คุณวินได้รับฉายาเพราะผมว่าเป็นหมอปลานะครับเขาจะได้รับกลิ่นแบบเป็นพิเศษครับผม มาลงเลยครับลง
คุณถ่ายเขาคุณถ่ายอยู่นี่
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับ
ครับตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
นะครับ นะครับ
ตัวอะไรเนี่ย
หนอนบุ้งครับหนอนบุ้งหนอนบุ้ง
หนอนบุ้งคือตัวอะไรวะ
ก็เป็น
ไม่คุณถ่ายไม่ชัดแต่คนดูไม่เห็นนะเนี่ย
มันโฟกัสไม่ได้ครับอันนี้
วิธีการจัดการมันก็ง่ายนะครับเอาใบกัญชาให้มันแดกนะฮะ นี่ให้มันขยับแล้วครับทุกคน
น่าจะเห็นนะครับน่าจะเห็น เห็นนะครับ นี่ครับ
สัตว์ตายหาตายโหงไป
เอ้ ผมไม่เอาแค่หนอนบุ้ง
เข้าไปนะ
ครับ
ทุกคนครับจำไว้นะครับเด็กๆลงธรรมดาลงไม่จำนะครับต้องลงเขาไปกัน
กลับมาครับ เด็กดูเยอะเด็กทำตาม
ทำไมทำไม
อะไรวะ อะไร
ดูนะครับเราจะลงไปดูนะครับเราจะกระโดดลงไปจากภูผาตรงนี้ยี่สิบสอง
ไม่ต้องไปกลัวมันครับ
ไอ้ที่อาจารย์ก็ให้เราดูนี่
ลงได้เปล่าครับ
เออลงได้ครับลงได้ลงได้
เฮ้ยไม่ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
สูงครับสูงนิว
ลงได้ลงได้ลงได้
มึงก็ลงเองเลย
คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าหาทำเฮ้ย
เนี่ยอย่าหาทำ
อย่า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 
อย่าอย่า
พึ่งเอ้ยไม่ใช่มดมด จะกัดไหมเนี่ย มดแดงเหรอมันกัดไหมอ่ะ
มดดำมดดำ
ครับน้องๆครับน้องๆครับ
มดวางหมดนะครับ
ไอ้ผมมือไว้นะครับ
ถือกล้องนะครับถือกล้องหน่อย ผมลงไม่ได้ครับ เอามาสเตอร์
มาครับผมเองครับ
ดูไว้นะครับน้อง
ถือดีถือดีถือดี
ๆว้าวว้าวไอ้เหี้ยสูงหายแล้วอุ้ย
ดูนะครับ
ไอดีโอไอดีโอมาไอดีโอมา
ทำไมวะ
เอามามาเดี๋ยวถือเอง
ไม่ไว้ใจกูเหรอ
เออวัซับโบ
เด็ก ไปครับคุณวินตอนนี้คุณวินถ่ายอยู่นะครับ
ตอนนี้อยู่กับผมนะครับกับฟูบิน ฟันฟิน ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับเอาให้คุณเฟิร์นถ่ายดีกว่า น้ำอะไรเนี่ย น้ำหมกน้ำหมักในถุง
อย่า
เราสามารถเหยียบได้นะครับผู้ชม
อันตรายนิดนึงครับ
มันคือน้ำ
โอ้
เหยียบตก
ไม่นิดนึงครับมากเลย เราจะไปต่อนะครับนึง
น้ำเลือดนะครับ
นี่ครับ
เฮ้ยน้ำใสนี่กินได้เลยนะเนี่ย
ไหนครับ นะครับคุณชิมสิครับ
ทุกคนเห็นทรายนี้ไหมครับ
สุดยอดเลย
เฮ้ยเห็นทรายนี้ไหมครับ
ไม่เห็นครับเห็นไหม
มันทำมาจากเนื้อแกะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
จริงเหรอครับ
นู่นครับทรายทางนี้ทรายนี้ครับทำมาจากเนื้อแกะนะครับ เนื้อแกะครับเนื้อแกะ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวไปคั่วไข่ครับ
น่าจะเป็นน้ำฝนนะที่ขังไว้ นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคว้าไข่กัน มันจะดีไหมมาดูกัน
เออตอนนี้คุณแทนได้ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยมึงจะโกยทำไมเนี่ยมันเลอะกูไหม
ฮะ
เนี่ย
ครับกลับมาแล้วนะครับ
เฮ้ยผมเจอสิ่งหายากครับเจอสิ่งหายากนี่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 ครับ Amazing มากเลยนะครับ
ครับผม
เป็นปูตากแห้งนะครับที่เขากินและทิ้งไว้นะครับ
ทางมันไม่มีดีเลยเหรอ
ทางดีๆมีไม่เดิน
โอ้ทุกคนครับน้ำดูจะลึกมากเลยนะครับ
น้ำน้ำสะอาดมากครับที่นี่
น้ำเหมือนขี้วะเนี่ย
เออ
น้ำสะอาดมากครับ
เออผมจะตกเร็วด้ว้ย
โอ ยทุกคนทุกคนดูฉากครับทุกคนดูฉากนะครับ
อุ้ยตาม
ไม่เคยเห็นไหมครับไม่เคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นไหมครับ เดี๋ยวทุกคนวิ่งไปนะครับจังหวะนี้ก็วิ่งไปนะครับ
ให้หยุดเงียบฟังเสียงน้ำทำให้คนดูฟังเสียงน้ำนะครับ
ทุกคนพักเสียงน้ำครับ
โอ้ทุกคนเลยนะครับทุกคน
โทรศัพท์กันน้ำไหม
ไม่กัน
โอเคเยี่ยม
เหี้ยอย่างลื่นเลยครับทุกคน
ระวังนะ พวกหมายถึงกูเนี่ยระวัง
อีน้ำเป็นน้ำที่สะอาดสามารถกินได้นะ
เขียวอือครับ น้ำที่นี่สะอาดมาก
ไม่ตายก็ท้องผูกอะ
ไอ้คุณแทนเขาได้นำไปนู่นแล้วครับ ครับนะครับผม ขอเวลา
ผมเจอหีเจอไม้
เดี๋ยวตัดภาพที่นี่เลยนะครับ
นั่นนะครับ
หนาวดี
เห็นไอ้พวกนี้ไหม
อุ้ยปวดเยอะปวดเยอะ
ใช่ครับมันคือน้ำครับเราเอาไว้ล้างมือนะฮะเดี๋ยวเราไปสอนวิธีการล้างมือนะฮะ
เสียงน้ำเพราะมากครับ
น้ำใสมากเลยนะฮะทุกคนครับ แดกโชว์นะ ไอ้เหี้ย
ไปครับไปต่อครับ
แบกิวนะครับจังหวะนี้แบกิวของแท้นะครับทุกคน ใช่ แบกิวครับแบกิวแบกิว
ตอนนี้ masterlevi มีโอกาสเข้าโรงพยาบาลสูงครับเขาไป
แบกิว
เขาแบกคิวแล้วครับ
เฮ้ยติดเหลืองนะติดเหลืองนะ กูติดแน่นอน
เดี๋ยว ข้างบนเร็ว
หนีหนีหนีแล้วจ้าตำรวจมา
อาจารย์ <laughs> ไม่รู้สิ
ไปไปต่อ
stop นะครับเดี๋ยวไป
ถ่ายนี่เพื่อนถ่าย
ถ่ายอยู่ครับ
นี่ถ่ายครับถ่ายแน่นอนครับ
ทุกคนครับจังหวะนี้เราจะลองลงไปดูนะฮะ
ฮะ อ๋อ
มีใครกล้าลงหรอก
กู
เอาเชิญ
เราต้องการหา
มาดูกูถ่ายให้มา มาดูพี่เฟิร์นกันนะครับอุ้ยเหี้ยไปแล้วนะครับ
ลื่นครับลื่นลื่น เออ มันลื่นมากเลยครับคุณผู้ชม
คุณหลอกผมเปล่าครับ
มันลื่นมากเลยครับ
เพื่อน
ฮะ
เดี๋ยวเล่นเหี้ยปัญญาอ่อน
โอ้โหลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าคุณเฟิร์นเป็นหนูทดลองเรานะฮะ
มีเวลาเล่นให้แค่
เฮ้ยตักเลยตักเลย
อุ้ยลงแล้วนะ
ไม่ได้ครับลึกครับลึก
ลึกลึกมากเลยใช่ไหมครับ
ลึกครับ
โอเคครับงั้นขึ้นมานะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายรับช่วงต่อถ่ายเองนะฮะทุกคน
ถ่ายเอาไม่ไหว
ไปกันต่ออันนี้ก็คือหินยักษ์โบราณนะฮะตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองนะถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสามนะฮะก็คือผ่านมาประมาณพันกว่าปีนั่นเองนะฮะ เออไปต่อนะฮะโอเค
ละ
วันนี้ไอ้น้องๆวันนี้ได้อยู่ใน part ที่สอง
ตอนนี้
อันนี้จริงก็เป็นเทปที่สี่นะเพราะว่าพวกกูแม่งเทปเสียไปสามรอบ
ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากนั่นแล้วนะครับ ตรงแอ่งน้ำตรงนั้นที่เขาบอกว่ามีลิงครับผม
ใช่ครับแต่สุดท้ายเรา
เข้าไปไม่เจออะไรเลยครับ
ไม่ครับคือคือเราเจอแต่จระเข้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยี่สิบสองตัวครับ
เราเจอเอ่อปลาวาฬแปดสิบตัว
เดี๋ยวมั่วครับ
ใช่ครับ
เราเจอแต่ปลาเล็กใหญ่สองสามตัวครับผม
alligator รู้จัก alligator ทุกคนนะรู้จักว่า
เจอปลาเพียนย่า
เจอปลาเล็กใหญ่สองสามตัวครับ
วันนี้เรามา
แล้วก็ไม่เจอลิงนะครับ
วันนี้
ผมคันเท้ามากตอนนี้
แต่ตอนนี้ผมโคตรเหนื่อยเลยครับ คือสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะฮะก็
เสร็จ
ซื้อตั๋วเองนะกูไม่แนะนำหาอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าพวกกูไม่มีสปอนเซอร์ นะฮะ ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ตรงนี้ครับ
ไม่ครับทางนั้นจะดีกว่านะ
นี่ของกูครับ
เฮ้ย
ดูครับส่วน
นะตรงนั้นมันล็อก
เราซื้อมึงได้ไหม
ใครจะล่อซื้ออะไรนะ
เอ เอ็นจะเราซื้อไปตุ๋ยตูด
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
กูคันมากเลยเนี่ย
ไปยิงนึงก่อน อ่ะ ตอนนี้ พวกผมทั้งหมดเหนื่อยกันมาก
ป่าครับทุกคนมาช่วยผมหน่อย
เดี๋ยวฟงยันลีของเราใส่หอยสวยไทยสิ้น พวกผมสองคนจะไป ลาดลาดูให้ก่อนครับว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่า ตอนนี้จากปกติผมมาชมตอนนี้กลายเป็นหลงป่าแล้วครับ เออตอนแรกเรามาหาเรามาชมไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ดีเราหลงป่าวะ เราหลงป่าแล้วนะ กดไลค์ครบสองพันไลค์ก่อนครับไอ้กดไลค์ครบสองยี่สิบไลค์ครับเดี๋ยวเปิดไลค์ให้ดู ขอแค่ยี่สิบไลค์พอครับ
ไลค์ยี่สิบไลค์
ไม่เอาดีครับเอาบวกอะกดไลค์ครับไม่ใช่ dislike ครับ กดทีเดียวพอนะครับ ช่วยหน่อยก็ดีครับ
ก็ได้นะครับ dislike อ่ะ
โอ้ ตัวเมีย ถึงแล้ว ผมถึงแล้ว มันจ้ามาก เตียว
ขึ้นมาแล้วพี่อะไรอ่ะ
เรียนมันย้ายต่อทีนี้ มันย้ายต่อทีนี้อย่ากด
คือ คือ อยากจะบอกว่า เพื่ออะไรครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าวิวสวยมาก นะแต่ว่าข้างล่างคือ อือหือ สูงประมาณพันฟุตนะฮะ เดี๋ยวจะโดดไปฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะ
ไม่อยากไปทะเลโคตรอันตรายอย่า แนะนำ นี่ไปไหมไปได้ไหม
เอาไปได้ดิ
ไปยังไงก่อน
สูงสูง
ก็โดดเอาดิ
ไม่เป็นทั้งมันตกน้ำตาย
เห็นมันได้ไหม
มันได้ไม่รู้พาไปไหน
เห็นดิ
ขอนั่งพักเลยนั่งพัก
ระวัง
เออขอพักก่อน
ไอ้เพื่อนถือดิ
วันนี้มาทำ challenge นะครับผู้ชม
น้ำพี่อะแทน น้ำสีขาวพี่อะ
เดี๋ยวผมพักก่อนนะครับ
สัตว์
พี่มาเต้เลวีครับ
ผมจะไม่ได้ปิดกล้องเดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าสวยงามครับ พักกินน้ำก่อน
สามสองหนึ่งนะครับ
เป่าไอ้ดิวอะกระเป๋าดิวอะ
ไอ้ที่นี่มันไม่เคยกลัวตายเนาะ
มือทั้งรอบอะ อย่าแตะตายนะ
ไป มึงก็แหละ ขึ้นมาเลย
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ master levi
ไม่ไหวไอ้เหี้ยแม่งชอบทำเหี้ยอะไรอันตรายอันตราย
master levi
อะไรพี่คุย
เขา
พี่เป็นแบบคุย
ชอบอยู่นะ
ปัญญาอ่อนอย่าถ่าย
เราต้องไปคนนั้นเหรอพี่เปิ้ล
เดี๋ยวแวงอ่ะ
เขาบนบ้าครับ
พี่เปิ้ล พี่เปิ้ลพวกเราต้องไปคนนั้นเหรอ
ใช่เราเดินกลับไปข้างล่างไปตอนนี้เราก็มาถึงทางแยกทางเดิมแล้วนะครับที่เราได้ขึ้นมาตอนแรก เราจะมาลงทางนี้กันนะครับผม
กูอยากลงไปทางนี้บ้างว่ะ
ทำไม
ทางนู้นไงพี่
ดูดิเหมือนเขาสร้างไว้ให้เราเดินได้
เฮ้ยกลับมาเถอะ
ขึ้นเลยพี่
โอเคไปไปไป เราจะไม่เสี่ยงนะครับ
เธอเจอสิงสิงโตอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเรา เดี๋ยวเราไม่กล้าพอ
เป็นทางล่อซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ไปไก่ต้องลงต่อ ก็เดี๋ยวถ่ายใหม่ เก็บบรรยากาศครั้งสุดท้าย
มาเดี๋ยวผมจะปิดคลิปเอง
สวัสดีครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สนุกอีอี epic นะฮะขอให้คนดูเยอะแล้วกันนะฮะเพราะเราก็ตั้งใจทำนะฮะไม่เต็มที่นะคือพวกกูทำไม่โง่ๆอย่างเดียว นะก็จบคลิปแล้วไม่มี part สองด้วยไปละอีกวัน
มันเหนื่อยมากครับ
ขอจุกครับ